I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับผม วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของ สุสานโบราณนะ ใช่ไหม วันที่ลงคลิปเนี่ย ถ้าไม่ใช่วันสุดท้ายก็คือมันหายไปแล้วอะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปอีกสักรอบหนึ่งแต่ว่าเราไปลุยในโหมดปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน3ที่นะ ก็คือจะไปสุสานโบราณครับ ไป เอาชิ้นส่วนแผนที่นะครับ ไปแลกกับ ใครสักคนในค่ายเทวทูต แล้วก็ แลกกับแผนที่นี้ครับ กล่อง Forsaken ใบเล็กนะ เพราะว่ามีแค่นั้น เดี๋ยวต้องรวบรวมของเพื่อที่จะไปลุย Dungeon Forsaken กันต่อนะ แล้วก็อีก map หนึ่งก็คือจะเป็น map ซากเกวียนนะครับ คือยังทำไอ้นี่ไม่สำเร็จเลยอะโต๊ะทรมานก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับกว่าม้าก็ยังขี่ไม่ได้นะ ไปลุย ชอบอย่างเดียวตรงที่ว่า map นี้มันมีเพื่อนช่วยนี่แหละ ช่วยกันฟาด <laughs> เฮ้ยแต่ว่า2วันก่อนที่ผมมาเล่นก็คือแบบมีเพื่อนตุยด้วยนะ แต่ผมใช้ไอเนี่ยกระบองหนามนี่แหละ เราก็ใช้ซะเยอะเชียร์ใช้จน ตะปูบอลจะหมดอยู่แล้วครับ ลืมตัวหรืออย่างนี้ครับไอ กระบองคีบมาใช้งานแบบเดิมดีกว่านะ เพราะลืมไปว่าเราต้องใช้ ตะปูบอลนะครับในการคราฟโต๊ะนักทรมานนะครับ เราถึงจะไป Dungeon Forsaken ใน ระดับ ชั้นที่2ได้อะ มีน้องคนหนึ่งขอให้เล่นฟอสบอลโหลดมาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าโหแล้วเกมแนวนี้มันคือเป็นเกมแนวดูดพลังชีวิตกินเวลาชีวิตมากนะครับแต่เดี๋ยวเล่นให้ได้นะ แล้วก็มีน้อง ไม่แน่ใจว่าถามในคลิปเกมไหนเขาถามว่า พี่ได้รายได้จาก YouTube เยอะไหมครับ การเล่นเกมแบบนี้ ก็ถ้าจากยอดวิวนะครับ อันนี้เราก็พูดตรงๆว่าได้ประมาณเดือนละพัน <laughs> ไม่เยอะ แต่ว่าเอาเล่นหนุกๆไงทำหนุกๆ อย่างน้อยๆก็ เอามา เก็บไว้ใช้ในการตรวจสุขภาพนะครับ ไปหาหมอได้ไม่เป็นไร เล่นไป เพราะว่ายังไงเราก็ใช้เน็ตทำงานทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะ ทีนี้เราก็เล่นเกมทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็เลยอัดคลิปลงก็ได้ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการหารายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็ถ้าใครแบบสงสัยมาว่ารายได้เยอะไหมไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่องผมจะเนี่ยคนดูจะประมาณนี้แหละ เล่นแบบสนุกสนุกไปครับ มีคนบอกว่าพี่ต้องเล่นเกมอื่นแล้วล่ะเพราะว่ายอดดูน้อยก็ไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อน มีเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องดูแลสุขภาพตัวเราด้วยไงแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะอ่ะไปลุยครับ อย่านอกเรื่องเยอะไปนี่เก็บของก่อน คิวเลือดให้เพื่อนด้วยเพราะว่า2รอบก่อนที่มาก็คือเพื่อนตุยทุกรอบเลย <laughs> ให้เพื่อนรับ damage ถามว่าสุสานรอบนี้เราชนะ อะไรไปบ้างนะครับก็คือชนะระดับ ที่1กับระดับที่2ไปครั้งหนึ่งระดับที่2ชนะไปครั้งหนึ่งระดับที่1ก็คือสบายๆอยู่แล้วเนาะ หลายๆคนน่าจะพอสู้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไว้อนาคตเราแข็งแกร่งมากนี้เรามีของเยอะกว่านี้เราค่อยว่ากันนะครับ บอส มันมีคาถานั่นนะแช่แข็งเราอะ แช่แข็งแบบที่มัน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าสาปเป็นหินนะครับ กรินเบรนราชาแห่งวิญญาณ ก็ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องก็คือประมาณว่า เรามาสุสานโบราณเพื่อที่จะตามหาของแต่ทีเนี้ยเราก็ เหมือนช่วยคลายคำสาปของไอ้กุนเบิร์นเนี่ย กับไอ้เพื่อนทั้ง5คนนะครับใช่ปะ5หรือ4คนนะ <laughs> 4คน ให้มันกลายเป็นบุคคลธรรมดานะครับ อย่างคนแรกที่เราเจอบ๊อบใช่ไหม บ๊อบหรือใครสักคนเนี่ยครับบอกว่าแบบนี่ปีอะไรแล้วอะคือแบบโดนสาปเป็นหินนานมากอะ จนถามว่าปีอะไรแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ปีเฮ้ยได้ดาบแล้วทุกคน ต่อไปก็คืออะไรคาถาเหรอคาถาฮิวเลือด อุ้ยดาบอย่างเอ้ยคือเคยมีครับแต่ว่าผมอะ ไปตุยใน ระดับ2ของที่ไหนสักแห่งอะ ก็เลยเรียบร้อยเลยนะครับ ไปต่อไปเรามาแลกของกันที่พลลาดตระเวนครับเราจะเอาชิ้นส่วน Forsaken กล่องเล็กนะ ไปแลกครับ อยู่ไหนอะ นี่ไงเจอแล้วเรียบร้อย เย่ ทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบๆนะครับว่ามีไอ หอมทอดอะ หอมทอดเอามาแลกแผนที่ได้ด้วยนะ ไปก่อน กล่อง for chicken ใบเล็กครับ ตึมตึมตึมอันนี้คือเป็นแมปที่แบบแจกของล้วนๆเพียวๆเลยนะคือเข้าไปเปิดกล่องเพียวๆเลยครับไม่มีอะไรพิเศษ แต่ของดีอยู่นะ ถ้าโชคดีอาจจะได้แบบกุญแจมือไว้โต๊ะเอ้ยได้อันนี้ด้วยที่คีบครับ ที่ล็อกอ่ะ โอ้โหพอดี <laughs> พอดีกล่องใส่ของเนี่ยกระเป๋าใส่ของพอดี โอเคครับไปเดินทางกลับบ้าน นี่เอามาเติมเห็นไหมตะปูบอลผมรู้งี้เอามาใส่นี่ให้เต็มก่อนดีกว่า <laughs> เสียดายไม่ได้ไปครับกระบองหนามเลย ส่วนไอ้กุญแจที่ล็อกมือผมหาไม่เจอ แล้วเห็นเขาว่าถ้าเราจะใช้โต๊ะทรมานคือต้องใช้คาถาเรียกนัก ไอ้นั่นนะออกมาด้วยนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เรียกตามเลยนะ เห็นใครเขาบอกมาสักคนหนึ่งครับมีคอมเมนต์อยู่แต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้ เกมแนวเกมสไตล์เดียวกับ Last Day เหมือนกันแต่ว่าวิธีการเล่นแบบ แตกต่างกันโพดๆ แบบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ ซากเกวียน Let's go นี่ถึงแล้วนะ จะเจอล้อเกวียนไหมขาดล้อเกวียนอันหนึ่งอะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอตอนนี้นะครับจะเป็นเลื่อยไม้ ใช่ไหมเลื่อยไม้แล้วก็ กบใส่ไม้ครับ หรืออบใส่ไม้นั่นเองนะ แต่รอบนี้จะเจออะไรไม่รู้รู้แต่ว่าเราพกกระบองคีบมาฟาด ไอ้นี่ด้วยอัศวินด้วย วันก่อนน่ะปกติอัศวินมันจะมี2ตัวในแมปนะครับ แต่อยู่ๆมันก็เดินมาจากไหนไม่รู้อีกตัว2ตัวเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เราจะดูซิว่าจะมีอัศวินกี่ตัวนะครับอัศวินตัวเขียวๆไปน้องหมีครับ ขอตบหน่อย เรียบร้อยเอากระบองตบมาแล้วนี่นั่นไง1ตัวครับอันนี้เดินมาจากนอกแมปด้วยนะ ดีหน่อยว่าตัวนี้มันมีท่าชาร์จพลังทำให้เราสามารถฟาดมันได้แบบฟรีๆนะ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือมันฟาดเราไม่ยั้งเลย โอเคเรียบร้อย ตัวนี้อีกตัวนึงครับเห็นไหมย่องไปตีทางด้านหลังมี quest อยู่นะ เจอม้าแต่จับม้าไม่ได้เพราะว่ายังทำคอกม้าไม่สำเร็จ ขาดหลายอย่างมาก ตอนนี้ขาดหลายอย่างมากเลยของบางอย่างคือแบบ มัน drop ตรงไหนวะอะไรแบบนี้ หรือของบางอย่างมัน drop ระดับยากหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงแล้วระดับยากอะคิดว่าเราจะชนะไหมไม่ ขนาดผมเองยังคิดว่าตัวเองไม่น่าจะรอดเลย ค่อยๆเอามาอีกตัวเห็นไหมเนี่ย มันมีแค่2ตัวจริงๆมันมีแค่2ตัวครับนี่มาแล้วตัวที่3กลัวที่ไหนล่ะถ้ามัวแต่กลัวก็ไม่ได้ของครับ แต่ว่าเวลาตุยที ก็จิตตกนะ <laughs> ตุยบ่อยเหลือเกินอะไรแบบเนี้ย ไปโอโอได้เรื่อยครับ ได้ไอ้นั่นด้วยน็อตอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเห็นไหม กับดักหมี5อัน เอาก่อนเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ในการลุย Dungeon Forsaken ได้นะครับ ถ่านดำนี่เอาไว้ทำระเบิดใช่ปะผงก็เอาไว้ทำระเบิดได้ ต้องทิ้งบางอย่างเพื่อเอาบางอย่างครับ ชิ้นส่วนด้วยเอาชิ้นส่วนหายากอย่างอื่น น้ำยาไหม โอ้ยอยากได้ทุกอันเลย เอาแหวนไปก่อนแหวนทำอะไรได้ไม่รู้ ไม่ค่อยได้เจอไงอย่างอื่นมันยังเจอบ่อยอะ เดี๋ยวไป ตบพวกนี้หน่อย เออ ลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมเลเวล 89 นะทุกคน เอ้ย 98 แล้วนะ 89 เลย 98 อีก 2 เลเวลก็จะเปิดกล่องขุนนางได้แล้วนะครับ เลเวล 100 นะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลุย 3 map ให้ทุกคนได้ดูนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าอีเวนต์ถัดไปจะมีอะไรนะครับ ล่าเลือดใกล้จะหมดหรือยังอะหรือมันหมดวันเดียวกันเลย กับไอสุสานโบราณ แต่ว่าได้แค่นี้ก็โอเคนะ ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะครับ ไปจัดการโป๊ะพะโป๊ะปะไป อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้กลับมาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันบ่อยๆเช่นเคยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.